ทางด้านของสุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้ทีมยักษ์ใหญ่จากศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ พวกเขาได้ออกมาแสดงความผิดหวังอย่างแรง และเซอร์ไพรส์ที่ทางพรีเมียร์ลีกได้ตั้งข้อกล่าวหาละเมิดกฎทางการเงิน ระหว่างช่วง 3 ฤดูกาลหลังที่ทางสโมสรอยู่บนลีกสูงสุดนั่นเองแหละครับ โดยหากใครได้ติดตามฟุตบอลอังกฤษครับ คงจะทราบกันดีว่าในฤดูกาลนี้ทาง EPL ครับได้ทำการตรวจสอบและเช็คบิลย้อนหลังสโมสรที่ทำผิดกฎทางการเงิน และมีผลอย่างเห็นได้ชัดก็คือเอเวอร์ตันและก็ทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ในขณะที่ทางสุนัขจิ้งจอกอย่างเลสเตอร์ซิตี้ครับกำลังรั้งรองจ่าฝูงณปัจจุบันของลีกแชมเปี้ยนชิพโดยเป็นรองทางด้านลีดส์ยูไนเต็ดโดยประตูได้เสียเท่านั้น ซึ่งเป็นหนึ่งในสโมสรที่มีโอกาสเลื่อนชั้นกลับไปยังพรีเมียร์ลีกสูง แต่ทว่าครับหากในซีซั่นหน้าพวกเขากลับไปยังพรีเมียร์ลีกจริงๆ ก็เสี่ยงจะโดนตัดแต้มเช่นกัน หากว่าคณะกรรมการอิสระตรวจสอบพบว่าพวกเขามีความผิดตามข้อกล่าวหาจริง โดยทางเลสเตอร์ครับพวกเขายังไม่ได้เปิดเผยผลทางการเงินประจำช่วงปีสุดท้ายในพรีเมียร์ลีกแต่บัญชีรอบก่อนหน้านั้นครับพวกเขาได้ขาดทุนเป็นสถิติสโมสรถึง 92.5 ล้านปอนด์ในระหว่างซีซั่น 2021-2022 และหากย้อนกลับไป 2 ฤดูกาลก่อนเลสเตอร์ขาดทุน 33.1 ล้านปอนด์นั่นหมายความว่าตามกฎทางการเงินสโมสรบนลีกสูงสุดได้รับอนุญาตให้ขาดทุนรวมกันไม่เกิน 105 ล้านปอนด์ในช่วงตลอด 3 ปีหลัง โดยลีกสูงสุดของประเทศอังกฤษครับได้ทำการแถลงการเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาโดยมีใจความว่าพรีเมียร์ลีกขออ้างอิงไปยังคณะกรรมการอิสระให้สอบสวนข้อกล่าวหากรณีเลสเตอร์ซิตี้ฝ่าฝืนกฎทางการเงินและไม่สามารถยื่นบัญชีให้ทางลีกนั้นตรวจสอบข้อกล่าวหาดังกล่าวเกี่ยวกับการตรวจสอบทางการเงินหลังจากจบฤดูกาล 2022-2023 ซึ่งณเวลานั้นทางเลสเตอร์ก็ยังคงเป็นสมาชิกของพรีเมียร์ลีกและนั่นครับทำให้ทางสโมสรที่ครอบครองโดยกลุ่มทุน King Power ได้เขียนข้อความผ่านสื่อกลับไปว่าเลสเตอร์ซิตี้รู้สึกเซอร์ไพรส์กับการดำเนินการของพรีเมียร์ลีกที่ทำในวันนี้สโมสรรู้สึกผิดหวังอย่างแรงที่ทางลีกเลือกตั้งข้อกล่าวหาในตอนนี้ถึงแม้เราจะพยายามขอความร่วมมือเกี่ยวกับประเด็นข้อกล่าวหาอย่างสร้างสรรค์แม้ไม่ได้เป็นสมาชิกของลีกเลสเตอร์ซิตี้จะทำแบบนั้นต่อไปเพื่อร่วมมือกับพรีเมียร์ลีกในการหาข้อสรุปคดีนี้โดยองค์กรที่ถูกต้องและต้องเกิดขึ้นในเวลาอันเหมาะสมขณะเดียวกันเลสเตอร์ก็จะรับฟังคำแนะนำจากจุดยืนเกี่ยวกับสโมสรอย่างระมัดระวังและจะปกป้องตัวเองจากการดำเนินการอันผิดกฎขององค์กรผู้มีอำนาจทางฟุตบอลนั่นเอง และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัดเกมทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ